อะไรก็ได้ครับน้ำใจดีที่สุดครับผม
ครับ
ครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนครับที่ใครลำบากนะ
ครับ ครับ
ครับ
สู้ๆกันไปบอกว่าทุกคนต้องผ่านไปได้อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อดทนอีกสักนิดหนึ่งเราโดนล็อกดาวน์ไปสิบสี่วันเพื่อพวกเราทั้งนั้นครับอย่าเพิ่งไปโวยวายหรือเพิ่งไป
ครับ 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 ใช่ครับ
คิดอะไรเยอะๆนะครับ
ครับครับ
ช่วยตัวเองก่อน
ครับ
อัตตาหิอัตโนนาโถ
นี่แปลว่า
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ครับ
นะครับพวกเราจะเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ครับ
เอาละครับหลังจากไปรับของบริจาคมาได้ของเยอะมากๆแล้วครับ
ครับ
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 เมื่อกี้มีของใหม่นะครับที่เข้ามาพอดีก็คือข้าวสารนะครับ
อืม
จากใครนะครับ
จาก พี่หมูนะครับโค้ชหมู
ครับ
ยรรยง ทองประยูรอ๋
ครับ
โอ้โห
กับใครครับ
อ
ร่วมร่วมด้วย
กับใครอ่ะ
ร่วมด้วยกับใครเอ่ย
ไม่รู้ใครอ่ะ
กับ
ใครเอ่ย
เอ่อเจ๊สมหวัง
อ๋
เจ๊
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเอ้ย
อ
<laughs> ใครใครนะ
เจ๊สมหวังเจ๊สมหวังเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊สมหวังเขาเขาเป็นใครนะครับ
เจ๊สมหวังทองแม้นของเราเอง
เออนั่นน่ะสิเป็นใคร
อ๋อผู้จัดการใหญ่
และสมหวังเนี่ยหวังกับ
ผู้จัดการ
อ๋อ
เขาได้ไหมหวังได้ไหม
หวังว่าจะได้หวังได้ไงหวังหวังถึงได้มานี่ไง
<laughs> อ๋อ
ถ้าถ้าหวังไม่ได้ก็ไม่ได้เข้า
อันนี้คือสมหวังแล้ว
สมหวังแล้วสมหวังแล้ว
อ่าสมอ๋อสมหวังแล้วโอเค
<laughs> โอ้โห
สมหวังเป็นผู้จัดการของ
<laughs>
เฮียวิชัยป๋า
นะ โอ้โห
โอ้ป๋าวิชัยของนี่เอง
วิชัยของเรานี่เอง ครับ
ไม่นะ
ครับอืม
เอาแล้วทำไมไม่บอกเราไม่รู้ว่ามีส่วนร่วมด้วยนะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เออเซอร์ไพรส์
โอ้
นะครับ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ก็คือวันเกิดของหมูเนี่ยวันนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ก็ได้พูดคุยกับเจ๊สมหวังไว้
ครับ
ว่าจะทำบุญกันผมก็ขอร่วมด้วย
ครับ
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 แต่ก็ไม่ได้ว่าร่วมแบบไหนยังไงก็มอบเงินมาก้อนหนึ่ง
ครับ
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 เพื่อจะมาทำบุญเลยหมูอ้าวซื้อข้าวสารดีกว่าเพราะว่า
โอ
อ่
้
ข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ช่วงเนี้ย
า ครับ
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 ลำบากมากในช่วงโควิด
ครับ
เลยไปเอาข้าวข้าวสารของ ประสงค์พันสวัสดิ์นักฟุตบอลนะ
ครับ
อ่า
ครับแล้วก็ลดราคาให้ก็ถือได้บุญด้วยนะครับ
ครับอืม อืม
นี่แหละครับ
ร่วมกันทำบุญ
ใช่ครับผม
โอ้อนุโมทนาครับโอ้ขอบคุณมากๆครับพี่
ครับอืม
ครับ
อืม
แล้ววันนี้ต้องสุขสันต์วันเกิดพี่หมูนะครับ
ใช่ครับครับ
ครับ
Happy Birthday นะขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
อายุยืนนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอให้เขาเป็นคนดีในสังคมอยู่แล้วพี่หมูทุกคนรู้จักไงนะครับ
ครับ
ใช่ผม
ว่าเขาเป็นคนดีขนาดไหน
ครับ
ขอพระเจ้าคุ้มครองพี่หมูนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับผม
ครับ ครับวัน
ครับครับ
วันนี้ก็เห็นเห็นดูข่าว
ครับ
เยอะๆใน YouTube บ้างใน TikTok บ้างว่าทางร้านโจอี้เนี่ยมามีการรับมอบของไปบริจาคคนอื่นรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมาทำบ้างนะว่าถ้า
ครับ ครับ
โอ้
เกิดวันเนี้ยไม่ได้บอกไม่ได้บอกล่วงหน้าด้วย
จริงผม
ครับ
มาบอก
ไม่ได้บอก
อืม
ประมาณ
ผมด้วย
นั่นสิ
ประมาณ
จริงๆ
นั่นสิ
แล้วบ่ายสามโมงกว่าบอกป๋าอยู่ไหนกัน
ครับ เห็น เห็นโทรหา
อ่าอยู่ไหนกัน
เออ
เลยเลยโทรหาป๋าป๋าบอกว่าโอ้เพิ่งไปบริจาคของมาอุ้ยเสียดายมาไม่ทันแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่า เอานี้เป็นเป็นตัวแทนแล้วกันนะ
ครับ
ได้ได้
ครับ
จะมอบวันไหนก็ได้นะครับมอบวันไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้
ครับ
ครับ
นะครับขอขอขอเป็นตัวแทนของหมูแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับซึ่งวันนี้เราเราสามคนอ่ะไปรับบริจาครับของที่บริจาคมา
อืม เอารับของมาอ๋อครับ
รับของมา อ่าคือพี่เจ๋งมากระยางเขาจะบริจาคแล้ว
พี่เจ๋ง
ครับ
ก็ให้พวกเราเนี่ยกลุ่มเราเนี่ย
ปัจจัยมาด้วยนะ
จาก
อ๋อ
ไปรับบริจาค
ใช่ไปรับที
อ๋อ่
คลองห้าเขามีร้านชื่อแมวกัด
ของเจ็ดนะของเจ็ด
ของเจ็ด
ยัง
อ่าก็เลยมา
หมากัดยาง
โอ้หมากัดยังล่ะ
โอ้มีหมากัดยางด้วย
คลองเจ็ด
ครับ
คลองเจ็ดลำลูกกาคลองเจ็ด
ครับ
อ๋อครับ
ก็เลย พี่หมูก็โทรหาก็บอกว่ามามารับของบริจาค
ครับ อืม
แล้วก็พี่หมูว่าจะมีของมาบริจาคก็เลยนัดที่มามาที่
ครับ
ร้านกูโรตีชาชักของโจอี้
โอ้ยเป็นร้านที่กูรูเตียชักที่อร่อยที่สุด
ครับ
โอ้ใจอะไร
ไม่
อืม
จริงอะไม่เห็นมีลูกค้าสักคนเลยครับ
เออ
<laughs>
เหรอ
เขาห้ามนั่งทานในร้าน
อ่า ตอนนี้เขาเขาไม่ให้ทานในร้าน
โอ้
ครับ
ให้สั่ง แล้วก็ไปส่ง
ครับ
อืม
ได้นะครับ
อืมเสียดายนะปกติที่ผมมาก็จะโอ้โหที่สั่งอาหารกินเยอะมากอร่อยมาก
อืม ได้
ครับใช่ครับ
ครับ
มันก็
ทำไมไม่เก็บไปกินเอง
ก็ใช่ไงเพราะว่ากินไม่หมดครับ
<laughs> อร่อย <laughs> อร่อยเลย
โอ้วันนี้ขอบคุณนะครับถ้า
อ่า
ครับ
ผู้ชุมชนที่คนที่ดูทางรายการ เอ ซี พี News นะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าส่วนไหนใครอยากบริจาคอยากมีส่วนร่วมกับเราไม่ว่าจะเป็นเงินสามารถมอบเงินให้เพื่อเราจะได้ไปซื้อบางสิ่งบางอย่าง
ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นของข้าวสารไข่หรือว่าน้ำดื่มหรือว่าอะไรก็ได้ครับที่อยากบริจาคไม่ว่าจะเป็นชิ้นหนึ่งสองชิ้น
ครับ
มันก็ช่วยได้
ครับ
เพราะว่าเป็นขนมหรือว่าเป็นนมสำหรับเด็กๆมันก็ยินดีนะครับคุณทำอะไรได้ก็ยินดีครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ตัวคนมนุษย์เนี่ยต้องการความช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่มีใครจะช่วยกันหรอก
ครับผม
ใช่ไหมครับพี่
ครับผมมากก็ทีนี้โจอี้อวยพรให้พี่หมูแล้ว
ครับ
อยากให้ป๋าที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอวยพรให้หมูหนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลสิงห์วังชาครับ ไอ้ไอ้นั่นนักมวย
สิริมงคลสิริ
ไม่ไม่นักมวย
อ๋อนี่เป็นคน
มงคล
อันนั้นนักมวยครับพี่
นั้นนักมวยโอเค ครับ
ครับในวันนี้นะครับคือเป็นเป็นเรื่องที่ดีเป็นวันที่ดีสำหรับพี่หมูโค้ชหมู ยรรยง ทองประยูรที่มีน้ำใจมามอบสิ่งของเพื่อจะเอาสิ่งของเหล่านี้ไปมอบให้คนที่ตกทุกข์ลำบาก
ครับ
ในสถานการณ์โควิดนะครับ สิ่งที่ดีมีน้ำใจทุกคนนะครับยื่นหยิบยื่นมาให้เราซึ่งวันนี้โค้ชหมูก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ หยิบยื่นน้ำยื่นน้ำใจเพื่อจะไปช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังลำบากอยู่ในสภาวะของโควิดนะครับ
ครับ ครับ
ก็อยากจะให้ พี่หมูนะครับ จงมีความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานแล้วก็รวยๆนะครับ สมที่กับมีน้ำใจที่เผื่อแผ่ให้พี่น้องชาวไทยเราที่กำลังตกทุกข์ได้ยากนะครับอันนี้คือเป็นบุญที่ประเสริฐที่หยิบยื่นให้คนกำลังเดือดร้อนนะครับอันนี้
ครับ
ครับ
ถือว่า
ครับผม
บุญประเสริฐมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
Happy
ก็
Birthday
Day to
birthday
อยู
you
่
ปั๊มพาราลานจางปั๊มปั๊มเค้กไม่มีเค้กแล้วก็เค้กไม่มีครับ
ตามตาม ไม่เอาครับเค็มไม่กินเดี๋ยวเป็นเบาหวาน
ครับ ถ้าถ้าท่านใดกำลังดู อ่า
รายการ เอส ซี พี News อยู่นะครับ
ใช่ อยากจะบริจาคนะครับอ่า
ครับ
ก็มาที่ร้านได้เลย
ครับ
มาฝากที่นี่ได้นะครับกูโรตีชาชักจวีตลาดนัดลาดสวายวินเทจลำลูกกาคลองสี่
ครับ
ครับ
หรือติดต่อเบอร์ศูนย์
ผม
เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม ห้า แปด สองนะครับ
ครับอยู่ข้างล่างนะครับ
ถ้าคุณมีอะไรนี่ดูนะครับยังไม่มีซับไตเติลครับ
โอเคครับ
อ่า
แต่เดี๋ยวใครติดต่อกันละกันถ้าใครร่วมช่วยกันนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
อยู่ข้างล่างเนี่ย ครับ ครับ
น้ำอะไรก็ได้ครับน้ำใจดีที่สุดครับผม
ครับ
ครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนครับที่ใครลำบากนะ
ครับ
ครับ
สู้ๆกันไปบอกว่าทุกคนต้องผ่านไปได้อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อดทนอีกสักนิดหนึ่งเราโดนล็อกดาวน์ไปสิบสี่วันเพื่อพวกเราทั้งนั้นครับอย่าเพิ่งไปโวยวายหรือเพิ่งไป
ครับ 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 ใช่ครับ
คิดอะไรเยอะๆนะครับ
ครับครับ
ช่วยตัวเองก่อน
ครับ
อัตตาหิอัตโนนาโถ
นี่แปลว่า
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ครับ
นะครับพวกเราจะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ
ครับครับ
ผมทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆน้อยๆนะแต่ก็มีน้ำใจให้นะโจอี้นะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ขอขอบคุณมากนะครับป๋าวันนี้แล้วก็โจอี้แล้วก็โค้ชเอนะครับคุณเอที่เป็นตัวแทนที่จะรับมอบให้ตรงนี้นะ
ครับ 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 ครับ
ครับ
ครับให้ถึงน้ำทุกๆคน
ครับ
นะครับก็ขอบคุณมากๆครับที่เป็นตัวแทนให้ผมครับ
ครับ ครับ ครับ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 